ดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมังกรคือดาวเสาร์นะครับ การที่ดาวเสาร์ของคุณโคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนตัวเองแบบนี้ ถือว่าชาวราศีมังกรนะครับมีจุดของการมั่นคงเข้มแข็ง และก็ชีวิตที่พร้อมจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว แต่เนื่องจากว่าครับอิทธิพลของดาวเสาร์ณเดือนนี้นะครับถือว่าดาวเสาร์เดินพักองศาโคจรยังวิปริตอยู่นะครับส่งผลทำให้นะครับเอาแน่เอานอนเกี่ยวกับชีวิตไม่ค่อยได้ เรียกได้ว่านะครับชีวิตที่ควรจะขับเคลื่อนไปข้างหน้ามันอาจจะมีจุดของการติดขัด จุดสะดุด จุดให้การนะครับให้คุณพักองศาหรือเรียกว่าอยู่หยุดนิ่งเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับทำให้นะครับในเรื่องราวของการดำเนินชีวิตของคุณอาจจะยังเป็นปัญหา อาจจะยังเป็นอุปสรรคอยู่นะครับยิ่งจังหวะนะครับหลังจากวันที่ เก้า สิงหาเวลาตีสี่นาฬิกาสี่สิบหกนาทีเมื่อเกตนะครับยกเข้ามากุมลัคนาของชาวราศีมังกรอยู่ร่วมกันกับดาวเสาร์เรียกได้ว่าชาวราศีมังกรอาจจะเจอเรื่องราวของความทุกข์หรือว่าความคิดความเครียดอะไรบางอย่างที่กดดันตัวเองเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าพระเกตนะครับถ้าอยู่กับเรือนอะไรก็แล้วแต่หรืออยู่กับดาวอะไรก็แล้วแต่จะถูกเสี้ยมไปในทิศทางนั้น เพราะฉะนั้นการที่เกตนะครับอยู่ร่วมกันกับดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์เป็นดาวแห่งโทษทุกข์แบบนี้ ก็จะถูกเสี้ยมให้เกิดในเรื่องราวของการเครียด แล้วก็ทุกข์เกิดขึ้นได้ในช่วงเวลาตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมเป็นต้นไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน ก็ต้องบอกว่านะครับชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้ อาจจะมีจุดที่คุณดูตึงเครียดอยู่ อาจจะมีจุดที่คุณต้องคิดมากอะไรบางอย่างเกิดขึ้นได้นะครับสำหรับในชีวิตของคุณเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณในช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่พักองศา หรือจังหวะที่วิปริตอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการงานของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการงานของชาวราศีมังกรคือดาวศุกร์การที่ดาวศุกร์ของคุณยังโคจรไปอยู่ในเรือนอรินะครับเรียกได้ว่าการงานของคุณยังเข้าไปอยู่ในภพที่ต้องต่อสู้ต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหาอยู่นะครับเรียกได้ว่าช่วงเวลานี้การงานของคุณอาจจะเจอจุดติดขัดอยู่ เจอจุดที่คุณต้องแก้ไขอยู่ เจอจุดที่อาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแต่อย่างน้อยๆดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ก็ยังติดเป็นจุลจักรก็เรียกว่าอุปสรรคถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคถึงแม้ว่าจะเข้ามาก็ตาม แต่คุณก็สามารถที่จะฝ่าฟันมันไปได้นะครับเพราะว่าคำว่าจุลจักรก็คือคล้ายๆน้องๆของมหาจักรก็คือสามารถที่จะฝ่าฟันไปได้อยู่กับทุกๆอุปสรรคที่เข้ามาต้องเผชิญนั่นเองครับซึ่งในวันที่ แปด สิงหาคมนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณจะโคจรออกจากมิถุนเข้าไปสู่ในเรือนของกรกฎเรียกได้ว่าการงานไปอยู่ในเรือนของกรกฎแต่เนื่องจากครับการที่ดาวศุกร์ที่เข้าไปเป็นเจ็ดแก่ลัคนานะครับแถมยังเล็งกันกับดาวเสาร์แบบนี้เรียกว่าศุกร์เจ็ดแก่ลัคเป็นพินทุบาทและก็ยังเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันก็ยังเจอจุดอึดอัดเจอจุดติดขัดเจอจุดที่อาจจะต้องเจอปัญหาต้องแก้ไขก่อนอย่างเช่นเดียวกันนะครับแต่อย่างน้อยๆครับดาวศุกร์ณตำแหน่งนี้ยังเป็นตำแหน่งของราชาโชคอยู่ฉะนั้นครับอิทธิพลของคำว่าราชาโชค มันยังก็เอาตัวรอดไปได้อยู่ และที่สำคัญก็คือดาวศุกร์ที่ไปอยู่ในเรือนของกรกฎถือว่าเป็นเรือนธาตุน้ำนะครับดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำไปอยู่ในเรือนธาตุน้ำของกรกฎก็ถือว่ายังเป็นเรือนของการกลมกล่อมกันอยู่นะครับช่วยเหลือกันอยู่เกื้อกูลกันได้อยู่และก็ประกบคู่กันกับดาวอาทิตย์นะครับทำให้นะครับยังเอาตัวรอดไปได้อยู่นะครับเกี่ยวกับการงานของคุณแม้ว่าอาจจะติดขัดบ้างแม้ว่าจะเจออุปสรรคจะเจอความกดดันจะเจอความอึดอัดก็ตามนะครับเพราะว่าศุกร์กับเสาร์เหมือนที่บอกไปนั่นแหละครับว่าเป็นคู่ศัตรูฉะนั้นอาจจะเจอเรื่องราวของการที่ถูกดึงเรื่องงานรอคอยเรื่องงานหรืองานที่คุณคาดหวังมันอาจจะไม่ได้อย่างที่ใจคุณคิดสักเท่าไหร่นั่นเองครับแต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็มองว่าคำว่าราชาโชคสุดท้ายมันก็มีโชคช่วยหรือทางรอดทางออกมาให้กับชาวราศีมังกรได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองครับซึ่งการงานของคุณก็พอลุ้นได้หลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้านาทีรอให้ดาวพุธออกจากเรือนสิงห์เข้าไปเป็นเกษตราธิบดีและก็มหาอุดอยู่ในเรือนกันก่อนนะครับเพราะว่าเปรียบเสมือนกับดาวพุธเองนะครับก็เป็นภพสุภะเมื่อสุภะเป็นเกษตรก็อย่างน้อยๆมันมีรูปแบบของชีวิตที่ขับเคลื่อนไปได้หรือทางออกมาให้กับคุณได้อย่างแน่นอนนะครับทำให้การงานในช่วงเวลานั้นเจอผู้หลักผู้ใหญ่ support เกื้อกูลนะครับการเจรจาต่อรองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ราบรื่นเกิดขึ้นได้ฉะนั้นหลังจากวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเริ่มเบาบางลงไปนะครับเกี่ยวกับการงานของคุณยิ่งเจออิทธิพลของดาวพฤหัสเล็งกันกับดาวพุธแบบนี้นะครับก็ยิ่งเกื้อกูลกันไปใหญ่ที่จะส่งผลลัพธ์เกี่ยวกับในเรื่องราวของความสำเร็จของคุณด้านการงานได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการงานของคุณอาจจะต้องอดทนรอจนถึงวันที่ ยี่สิบ นะครับเหตุการณ์ต่างๆจึงจะเริ่มคลี่คลายและก็เริ่มดีขึ้นหลังจาก ยี่สิบ สิงหาคมเป็นต้นไปนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องการเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศีมังกรคือดาวพระราหูการที่ดาวราหูของคุณโคจรไปอยู่ในเรือนเมษเรียกว่าเรือนเมษเป็นภพเรือนของพันธุนะครับหรือเรือนของครอบครัวและก็อสังหาริมทรัพย์หรือในเรื่องของสินทรัพย์ต่างๆของชาวมังกรนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่นะครับดาวการเงินไปอยู่ในเรือนเหล่านี้นั่นหมายความว่าจิตใจของชาวราศีมังกรนะครับคิดอยากจะได้บ้านใหม่อยากได้รถใหม่อยากได้สินทรัพย์อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือคุณมีเกณฑ์การที่จะเสียเงินให้กับของพวกนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นนะครับในช่วงตั้งแต่จังหวะของการที่เรียกว่าดาวราหูโคจรไปอยู่นะครับในเรือนเมษและก็ประกบคู่กันกับดาวอังคารเขาเรียกว่าดาวคู่นี้เป็นดาวแห่งโมหจริตก็มีเกณฑ์การที่คุณจะเสียทรัพย์ได้ง่ายอยู่นะครับหรือเรียกว่าอาจจะจ่ายทรัพย์ไปโดยใช่เหตุได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าอังคารกับราหูนะครับเป็นดาวที่อาจจะ control ได้ยากหรือควบคุมอารมณ์จิตใจของตัวเองได้ยากนิดนึงนั่นเองครับซึ่งครับอิทธิพลของการที่อย่างน้อยๆดาวพระราหูของคุณยังติดตำแหน่งของเทวีโชคอยู่นั่นหมายความว่าครับคุณก็ยังมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องราวของการฟลุกๆหรือโชคดีเกี่ยวกับการเงินได้อยู่นะครับทำให้ดาวการเงินของคุณก็ยังพอไปได้ซึ่งถึงแม้ว่านะครับจะมีรายจ่ายเยอะก็ตามในช่วงจังหวะอังคารมาอยู่ประกบคู่กันแบบนี้แต่ก็ยังสามารถที่จะขับเคลื่อนไปได้และก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรใหญ่มากมายหรอกครับซึ่งดาวการเงินของคุณจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็ นะครับจะเริ่มนิ่งขึ้นกว่าเดิมก็คือต้องรอจังหวะให้อังคารยกออกไปก่อนนะครับก็คือในวันที่เก้าสิงหาคมอังคารจะหลุดออกไปแล้วในเวลา สี่นาฬิกาสามสิบสองนาทีนั่นเองครับช่วงเวลานี้ครับดาวการเงินของคุณจึงจะโล่งขึ้นเพราะว่าไม่ได้เจออิทธิพลของการที่เจอดาวอื่นๆเข้ามาเบียดเบียนคุณแล้วนั่นเองครับทำให้ช่วงเวลานี้ของชาวราศีมังกรด้านการเงินก็จะเริ่มดีขึ้นนิ่งขึ้นเก็บเงินได้อยู่มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับแต่อย่างน้อยๆนะครับในช่วงจังหวะที่ดาวอังคารนะครับอยู่เคียงคู่กันกับดาวพระราหูก็ไม่ใช่ว่าจะเสียอะไรมากมายเพราะอย่างน้อยดาวอังคารณตำแหน่งนี้ก็ได้ตำแหน่งเป็นอุดมเกณฑ์อยู่นะครับสำหรับชาวราศีมังกรจึงเรียกได้ว่าอังคารนะครับก็ยังคุ้มครองให้ชาวราศีมังกรได้อะไรมาแบบฟลุกๆได้อยู่นะครับเพราะว่าอังคารก็จะมาจากภพลาภะได้ด้วยหรือภพโชคลาภได้ด้วยฉะนั้นเรื่องราวของความฟลุกก็มีให้ลุ้นนะครับแต่ว่านะครับอย่างที่บอกแล้วครับว่าอาจจะได้มาแล้วก็มีรายจ่ายที่ต้องออกไปเหมือนกันนั่นเองครับต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างนะครับสำหรับดาวความรักของชาวราศีมังกรก็ต้องบอกว่าในเดือนนี้ในช่วงต้นเดือนนะครับหรือครึ่งเดือนแรกของคุณจะมีดาวอาทิตย์โคจรไปอยู่ในเรือนของฝั่งตรงข้ามหรือเรือนคู่ครองของคุณนะครับส่งผลทำให้นะครับชีวิตของชาวราศีมังกรเกี่ยวกับความรักอาจจะเจอจุดติดขัดอยู่เพราะว่าพระอาทิตย์ของคุณมาจากภพเรือนของมรณะนั่นเองครับและยิ่งนะครับอาทิตย์มาอยู่ในเรือนธาตุน้ำแบบนี้นะครับเปรียบเสมือนเรียกว่าอาทิตย์ตกน้ำไฟมอดดับลงนะครับยิ่งส่งผลทำให้เรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณนะครับเกิดความเสียหายเกิดเรื่องราวของการไม่เข้าใจกันได้หรืออาจจะมีลักษณะของการที่อาจจะต้องมีเรื่องราวของการตึงเครียดหรือต้องคิดมากอะไรบางอย่างเกิดขึ้นเพราะอย่างที่บอกแหละครับว่าเมื่อเกตย้ายในวันที่เก้าเข้ามากุมชะตานะครับเรียกว่าเกตจะเสี่ยมให้ชาวมังกรนะครับจิตใจดิ่งกว่าเดิมหรือเรียกว่าจะเจอเรื่องราวที่สะกิดใจอะไรบางอย่างให้คุณน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นได้ในหลากหลายเรื่องราวเลยทีเดียวครับหรือเรียกว่ามังกรในช่วงจังหวะตั้งแต่เกตมากุมลัคนาก็จะปั่นป่วนให้คุณนะครับรู้สึกคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ในหัวสมองเต็มไปหมดในเรื่องราวของความเครียดนั่นเองเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งโทษทุกข์เมื่อมีเกตมากระตุ้นความทุกข์ความเครียดจะถูกกระตุ้นเข้าไปใหญ่นั่นเองครับและอีกอย่างนึงครับการที่ดาวอาทิตย์เองนะครับโคจรเล็งกับดาวเสาร์อาทิตย์กับเสาร์ก็ถือว่าเป็นดาวที่ห้ามหันกันเพราะถือว่าเป็นดาวธาตุไฟทั้งคู่นะครับเสาร์เป็นดาวธาตุไฟอาทิตย์เป็นดาวธาตุไฟเจอเล็งกันไฟกับไฟรุนแรงนะครับทำให้นะครับเรื่องราวต่างๆนะครับอาจจะคอนโทรลได้ยากเลยทีเดียวซึ่งนะครับจะส่งผลในเรื่องราวของความรักของคุณในเดือนสิงหาคมนี้ติดขัดอยู่นะครับไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณสักเท่าไหร่นั่นเองครับยิ่งจังหวะของดาวศุกร์ที่จะยกเข้ามาในวันที่แปดสิงหาเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับเขาเรียกว่าศุกร์มาอยู่ในเรือนกรกฎศุกร์เจ็ดแก่ลัคนาถือว่าเป็นพินทุบาทนะครับเท่ากับว่านะครับเรื่องราวของความรักจะต้องเจอเรื่องราวของการที่ทุกข์จิตใจของคุณอาจจะต้องเจอกับ ความไม่สบายใจเกี่ยวกับในเรื่องของความรักเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าดาวศุกร์ที่เป็นเจ็ดแก่ลัคนาถือว่าเป็นตำแหน่งที่เสียหายและอีกอย่างนะครับการที่ดาวศุกร์อยู่นะครับเล็งกันกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่ศัตรูกันยิ่งกดดันยิ่งอึดอัดยิ่งจะทำให้คุณนะครับจะเจอคู่ศัตรูที่เข้ามาฝ่าฟันให้คุณต้องฝ่าฟันกับการแข่งขันด้านความรักได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นคนโสดในช่วงเดือนนี้ไม่เหมาะเลยนะครับกับการที่คุณจะเปิดตัวเรื่องความรักหรือไม่เหมาะเลยครับกับการที่คุณจะได้เจอใครเข้ามาในชีวิตเพราะดูแล้วจะยิ่งเข้ามาปั่นป่วนให้คุณต้องทุกข์ใจเกิดขึ้นมีเกณฑ์การอกหักเกิดขึ้นได้เลยทีเดียวนั่นเองครับและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมังกรในเดือนสิงหาคมนี้นะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้ของชาวราศีมังกรอาจจะเป็นเดือนที่ดูยากดูเหนื่อยดูเครียดดูทุกข์นิดนึงนะครับเพราะว่าดวงดาวต่างๆมันอยู่ในมุมที่เสียหมดเลยหรือเรียกว่าดูในมุมที่บังเอิญไม่ให้คุณกับชะตาแทบทั้งสิ้นเลยนะครับก็เพราะฉะนั้นอาจจะต้องเจอเรื่องหนักนิดนึงอาจจะต้องเจอเรื่องแก้นิดนึงอาจจะต้องเจออุปสรรคมากนิดนึงนะครับแต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าพอเอาอยู่ได้นะครับเพราะว่าอิทธิพลดาวต่างๆมันก็ยังมีจุดทางออกได้อยู่เรียกได้ว่านะครับถึงแม้จะเจอจุดที่เรียกว่าเป็นเดือนที่หนักเป็นเดือนที่หน่วงเป็นเดือนแห่งการแก้ปัญหาแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่สามารถหลุดพ้นจากความทุกข์ตรงนี้ไปได้นะครับก็พยายามนิดนึงนะครับเพราะว่าเดือนนี้ดูแล้วนะครับก็อาจจะไม่ใช่เป็นเดือนที่ง่ายสำหรับชาวราศีมังกรได้สักเท่าไหร่ฉะนั้นนะครับในเดือนนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีมังกรให้ผ่านพ้นในทุกๆวิกฤตไปให้ได้นะครับถึงแม้ว่าวิกฤตต่างๆจะเข้ามาก็จริงถึงแม้ว่าคุณอาจจะต้องเจอเรื่องทุกข์ก็จริงแต่มันก็ไม่ใช่ว่าถาวรตลอดไปนะครับเพราะว่าในเดือนหน้าเกริ่นเอาไว้เลยนะครับเพราะว่าในเดือนหน้านั้นนะครับทุกดาวนะครับที่เป็นมุมที่เสียๆตรงนี้เริ่มขยับแล้วก็ให้คุณกับชาวราศีมังกรได้แล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นการที่คุณทุกข์อยู่ก็แค่เดือนเดียวนะครับเดือนหน้าทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายอย่างแน่นอนนั่นเองแล้วมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในเดือนหน้าครับคำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็ง กุมหรือโยคหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ